สวัสดีครับ จาก SB Motor นะครับ วันนี้มี เครื่องจักรไฮเทคมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ มองหารถบดเดินตามอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นรถบดเดินตามขนาด 1-2 ตันนะครับ น้ำหนักเขาเฉลี่ยน่าจะตัน 5 นะครับ 1.5 ตัน เป็นรถบดเดินตาม รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ารุ่นใหม่ยังไงนะครับ สำหรับใครที่หาเครื่องจักรในงานก่อสร้างที่ ใช้แรงงานน้อยนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะในการทำงานนะครับ ตัวนี้มีรีวิวมาให้ดูเลยนะครับ ว่าทำงานยังไง ใครอยากดูก็เลื่อนไปดูท้ายคลิปได้เลยนะครับ จะมีวิดีโอ สาธิตการทำงานของเครื่องนี้ให้ดู เดี๋ยวเบื้องต้นผมพาดูรายละเอียด ของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ รถบดดินเดินตามนะครับ ตัวนี้เป็น WACKER นะครับ ยี่ห้อ WACKER RT 82 82 SC นะครับ เวกเกอร์เนลสันนะครับ ตัวนี้จะนิยมในแถบโซนยุโรปอเมริกานะครับ ยี่ห้อนี้ WACKER RT 82 นะครับ ตัวนี้เป็นรถบดสั่นสะเทือนได้ด้วยนะครับ เป็นล้อตีนแกะนะครับ เป็น ตุ่มๆนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ จะเป็นตุ่มๆ ตรงล้อนะครับ เพื่อ บดดินจะแน่นนะครับ ตัวนี้กรณีเป็นตุ่มๆเนี่ยอัดดินจะแน่นกว่าเป็นลูกลื่นนะครับ ลูกลื่นที่เป็นล้อกิ้งเกลี้ยงนี้ก็จะเน้นให้เรียบนะครับ แต่ถ้าเป็นตุ่มๆเนี่ยจะเน้นให้แน่นได้ด้วย นี่ผมพาดูรอบๆ ตัวนี้เป็น WACKER RT 82 นะครับ SC ตัวนี้ serial ปีที่เขาผลิตก็คือปี 2011 นะครับ ปี 2011 ที่ถ่ายอยู่นี้ก็ปี 2020 ก็ 9 ปีนะครับ ตัวนี้ ระบบการบังคับ เดี๋ยวผมพูดถึงระบบการเลี้ยวก่อน ที่เห็นอยู่นี้เป็นเอวนะครับ ช่วงเอว เป็นเอวอ่อนนะครับนี่ เป็นเอวอ่อนเหมือนรถเกต เหมือนรถบดขนาดไซส์ใหญ่เลยนะครับ ใช้การเลี้ยวที่เอวนะครับ ก็คือจะใช้วงเลี้ยวที่แคบ สามารถหักเลี้ยวได้นะครับ มีที่ขูดด้วยนะครับ ขูดเศษดินนะครับ เห็นไหมฮะ ทั้งหน้าทั้งหลัง เวลาดินติดล้อนะครับ กรณีเป็นดินเหนียว หรือเป็นยางมะตอยนะครับ ยางมะตอยแอดฟันนะครับ สามารถขูดได้นะครับ สามารถตั้งระยะชิดห่างล้อได้นะครับว่าเราต้องการชิดขนาดไหน ตัวนี้ตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวเครื่อง ถือว่าสำหรับใครที่สนใจอยาก ดูเครื่องจักรนะครับ แปลกๆนะครับ ว่า เมืองนอกเขาใช้งานกันยังไงนะครับ ทำไมก็ถึงทำงานได้ เร็วแล้วก็ทำงานใหญ่ได้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์นี้ ยี่ห้อเขาเลยนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อของโคลเลอร์นะครับยี่ห้อโคลเลอร์เป็นของฝั่งยุโรปอเมริกานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับตัวนี้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมทั้งลูกเลย เครื่องยนต์ดีเซล3สูบมี พัดลมกรองอากาศดักฝุ่นนะครับ ตัวนี้ปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับใช้ในการบังคับมีลูกบนแล้วก็ลูกล่างนะครับ ยี่ห้อโคลเลอร์นะครับเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับตัวนี้ ยี่ห้อนี้มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ระบบทันสมัยนะครับ เครื่องของเจ้าคันนี้สภาพนี้ผม ว่าจะ 95% เลยนะครับ น้ำมันเครื่องใสน้ำหม้อน้ำใสเลยนะครับแล้วก็เครื่องติดง่ายเลยไม่มีควันไม่มีไอเสียไม่มีแรงดัน ออกเลยนะฮะตัวนี้เครื่องสวยเลยส่วน body ตัว ฝาปิดเป็นไฟเบอร์นะครับเบานะครับ แต่ตัว body ด้านล่างเป็นเหล็กหมดนะครับระบบเลี้ยวเป็นเหล็กสลักบุชเหล็กหมด นี่ส่วนอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวผมพาดูอีกด้านหนึ่ง ตัวในการควบคุมนะครับ ส่วนนี้เป็นระบบการควบคุมระบบไฮดรอลิกงานสั่งการนะครับมี solenoid นะครับไฟฟ้าสั่งงานระบบไฮดรอลิกใช้ไฟหมดนะครับ ใช้ไฟในการสั่ง แบตเตอรี่นะครับ ควบคุม มี คู่มือนะครับตัวนี้คู่มือในซองนี้ก็เป็น คู่มือนะครับมีคู่มือการใช้งานนะครับการบำรุงรักษาประวัติเช็คไว้นะครับ ตัวนี้ไฟเบอร์เหมือนกันตัวนี้ถังเก็บน้ำมันนะครับ น้ำมันดีเซลใช้ดีเซลแล้วก็ถังเก็บไฮดรอลิก มีดูที่ผมเปิดจะมีฝาปิดนะครับนี่เปิดขึ้นมา เป็นฝาเปิดตัว control นะครับ ที่เห็นนี้ถามว่าทำไมมันทันสมัยยังไงตัวนี้ใช้รีโมทบังคับนะครับ ไม่ได้ใช้คนดันนะครับที่เราเห็นทั่วไปจะใช้คนนะครับตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ เห็นไหมฮะบังคับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ที่รีโมทหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาดู ใช้รีโมท ตัวนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ บังคับสั่นสะเทือนนะครับ ตัวนี้สั่นสะเทือน แบบธรรมดานะครับ แบบแรง แล้วก็ไม่สั่นนะครับ กด push start นะครับ เป็นปุ่มกด start แบบใช้ปุ่มนะครับ ไม่ต้องลงมาดึงเชือก start นะครับ ไม่ต้องบิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้กดปุ่ม start ได้เลย ตัวนี้สัญญาณ wireless ของเขานะครับ ในการควบคุมแล้วก็สาย เสียบในการต่อเข้าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ดูวิธีการทำงานสาธิตได้ที่ใต้ ด้าน ท้าย คลิปวิดีโอนะครับ พูดลิ้นพันกัน ก็ ลองดูวิธีการทำงานของเขาโอ้ตัวนี้ทำงานเร็วนะครับ ก็เบื้องฟังก์ชันเบื้องต้นตัวนี้พื้นที่ในการทำงานของเขาที่เคลมไว้นะครับ สเปคอยู่ที่ 2.5 2.4 ถึง 2.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ตีว่า 2 กิโลเมตรครึ่งนะครับ ในการทำงาน 1 ชั่วโมงเขาเดินระยะทางได้ 2.5 กิโลเมตรนะครับ บดพื้นที่ได้ 1 ชั่วโมงนี่ประมาณ 0.6 ไร่ ก็ตีสักครึ่งไร่ก็ได้ครับ ตีสักครึ่งไร่ก็ 2 ชั่วโมงก็ 1 ไร่ อันนี้ตีแบบขั้นต่ำนะครับ ที่จริงเขาได้ 0.6 ก็ 1 ชั่วโมงก็จะได้ไร่กว่าๆนะครับ ในการทำงานก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับรถบดเดินตามน้ำหนัก 1.5 ตัน ไม่รวมการสั่นนะครับ ถ้าสั่นเข้าไปด้วยก็จะอยู่ที่เกือบๆน่าจะ2 ตันกว่า เกือบ 3 ตันเลยนะครับ น้ำหนักถ้าจะเข้าสั่นสะเทือนเข้าไป ก็ถือว่าหนักเลยนะครับ บดพื้นถนน บดลานจอดรถเนี่ย บดฟุตบาทเนี่ยสบายเลยนะครับ นี่เขาเคลมไว้ 1,600 กิโลนะครับ ของ Wacker Neuson ใช้ปุ่ม Push Start เหมือนที่ผมว่า แล้วก็ตัวนี้เลขไมล์การทำงานอยู่ที่ 600 ชั่วโมงเลยนะครับ 600 กว่าชั่วโมง เลขไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ ผมเปิดให้ดู เลขไมล์เขา มี ระบบเซ็นเซอร์การแจ้งเตือนมีเผาหัวนะครับ ระบบน้ำมัน แจ้งเตือนผมให้ดู จะมืดหน่อยเห็นไหมฮะ 643 ชั่วโมง ถือว่าทำงานน้อยมากนะครับ ถ้าตีเป็นวันก็ 24 ชั่วโมงก็10 วันนะครับ อันนี้ 600 กว่าชั่วโมงก็แต่240 ชั่วโมงก็ 10 วัน ก็ อาจจะประมาณ 30 ตีว่า ทั่วๆไปก็จะประมาณ 30 ก็ 30 วันเองนะครับ ถ้าพูดถึงทำงานน้อยมากนะครับเครื่องนี้ แล้วก็ มีกล่องเก็บรีโมท มีคู่มือนะครับ ระบบเลี้ยวเอวอ่อนอย่างที่แจ้งไว้ แล้วก็แรงม้านะครับ ลืมบอกไปตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 19 แรงนะครับ 19 แรงม้า ก็สเปคของกรมทางบนถนนที่ใช้ยื่นชั้นงาน ขั้นต่ำของรถบดเดินตามสั่นสะเทือนก็อยู่ที่ 7 แรงม้าขึ้นไปนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 19 แรงม้าก็สามารถใช้เป็นประกอบเอกสารในการยื่น ขึ้นชั้นงานได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์เลยนะครับ สำหรับยื่นขอว่าสเปค ว่าเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานได้ครบไหมนะครับ ตัวนี้ก็เหลือเฟือเลยนะครับ เขาไม่ต่ำกว่า 7 แรง ตัวนี้ 19 แรง แล้วก็สั่นสะเทือนได้ด้วย น้ำหนักก็เขาเคลมไว้ไม่ต่ำกว่า 1 ตัน ตัวนี้ก็ได้ 1.5 ตันเลยนะครับ น้ำหนักก็เกิน ส่วนความกว้างของล้อนะครับ ความกว้างของล้อจากซ้ายไปขวานะครับ 80 เซนนะครับ 80 เซนเกือบเมตรก็ ถือว่าขนย้ายง่ายนะครับ เข้าในรถกระบะท้ายรถหรือเข้าในตัวลากได้เลย เข้าท้ายรถกระบะได้เลยนะครับ 80 เซน ความยาวจากหน้าไปหลัง 2.2 เมตรนะครับ ความสูงของตัวรถ 1.2 เมตร สเปคของโรงงาน ของเขาเลยนะครับ ก็ตัวนี้บอกก่อนว่าสภาพตัวนี้พร้อมใช้นะครับลืมบอกมีถังดับเพลิง แล้วก็ตัวของปุ่มนี้คือ ตัวตัด อัตโนมัตินะครับ ตัดกรณีที่ มีเหตุฉุกเฉินก็กดปุ่ม ระบบก็จะหยุดการทำงานนะครับ ส่วนกลมๆที่เห็นข้างหน้านี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ wireless นะครับ ในการทำงานเขาจะรับสัญญาณว่าคนห้ามอยู่ใกล้เกิน 1-2 เมตรนะครับ ถ้าเกิดคนอยู่ใกล้ 1-2 เมตร ก็เขาจะหยุดการทำงานเองนะครับ เพื่อป้องกันการอันตรายนะครับ ตัวนี้ถือว่าระบบ safety ดีนะครับ เกิดมีเด็กมาเล่นหรือคนที่เขาไม่รู้ก็เข้ามาใกล้ๆ ก็จะไปเหยียบทับได้นะครับ ตัวนี้เขาจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์เหมือนรถ สมัยใหม่เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ก็คือจะหยุดอัตโนมัติเอง เป็นระบบ push start นะครับ ก็สำหรับใครที่ หารถบดเดินตามที่เป็นระบบไฮเทคกดรีโมทเดินตามนะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ ขอย้ำว่าไม่ต้องออกแรง กดแต่ปุ่มก็เดินทำงานได้เลยครับ ตัวนี้ขนย้ายง่ายครับ มีหูหิ้วตรงกลางนะครับ หิ้วโซ่ตัวเดียวก็หรือแมคโครหิ้ว แมคโครเล็กหิ้ว รถเครนหิ้ว รถเฮียบหิ้วได้นะครับ ใส่หลังรถเดินขึ้นเทรลเลอร์ได้ ตัวนี้สามารถเดินขึ้นเนินได้ โอเค ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ถือว่ารายละเอียดน่าจะครบถ้วน ถ้ามีข้อสงสัยหรือโทรมาสอบถามยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ SB Motor ตัวนี้มีเครื่องเดียวนะครับ ก็ด่วนนะครับสำหรับใครที่หาอยู่ สำหรับวันนี้ SB Motor ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเป็นเครื่องจักรอะไร คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เออ